เจ้าของร้านหนังสือ Attorney 258 ได้อ่านหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าแค่หยุดวิ่งตามใครๆ ก็ได้ตัวเรากลับมาและเกิดความประทับใจจึงเอาประสบการณ์ที่ได้นะครับ มาแบ่งปันให้กับลูกเพจของเขานะครับ อย่าถ่อมตนจนไม่เคารพตัวเองนะครับ ซึ่งไม่ใช่ประสบการณ์ตรงของผมนะครับ ผมไม่ใช่คนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ บนโลกที่ส่งเสียงตะโกนเนี่ยบอกเราทุกวันว่าแค่เป็นเรานั้นยังไม่เพียงพอ เราจะต้องเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้น พยายามขึ้น ดูดีขึ้น เราต้องเติบโตอย่าได้หยุดยั้ง เราต้องพัฒนาทักษะแห่งอนาคต ซึ่งมีมากมายมหาศาลทั้งที่ตัวเราในวันนี้ยังเป็นเพียงคนที่สับสน อ่อนล้า และยุ่งวุ่นวายจนแทบไม่มีเวลา แม้แต่จะตั้งคำถามกับตัวเองด้วยซ้ำว่าทำไมกันนะทำไมการเป็นแค่เราถึงยังไม่ดีพอต่อชีวิตเสียที เพียงแค่ลองกลับมามองหาตัวตนในชีวิตตัวเองอีกครั้ง กลับมาตั้งต้นยอมรับ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นก่อนที่จะวิ่งตามคนทั้งโลกไปข้างหน้าเพื่อไขว่คว้าหาคำว่าดีพอ แล้วเราจะพบว่าที่จริงก็ไม่ได้แย่หรอกนะ ที่วันนี้เราจะเป็นแค่เราทว่าเป็นเราที่มีความสุขได้ในทุกๆวัน เราต้องเป็นเจ้าของความสุขของตัวเองให้ได้ก่อน จึงจะเป็นความสุขของกันและกันได้ และนี่คือ 8 ข้อของการอย่าถ่อมตนจนไม่เคารพตัวเองนะครับ ข้อ 1 ความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น คือคนละเรื่องกับการเอาอกเอาใจ การพยายามทำให้คนอื่นพอใจในตัวเราอยู่ตลอด เป็นคนละเรื่องกับการยินยอมหรือหยวนหยวนให้คนอื่นเอาเปรียบเรา 2. ความอ่อนน้อมถ่อมตนต้องไม่ด้อยคุณค่าความต้องการของตัวเราเอง โดยการให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อน และวางสิ่งที่ตัวเองต้องการเอาไว้เป็นอันดับท้ายๆ ไม่ใช่การเห็นแก่คนอื่นจนลืมตัวเองแบบนั้น ไม่ใช่การเสียสละชีวิตอย่างเกินพอดีเพื่อคนอื่น แต่ตัวเองเดือดร้อน 3. ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช่การกดความสำเร็จของตัวเองเอาไว้ให้ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เพราะกลัวว่าจะไปรบกวนหรือทำให้ใครคนอื่นไม่สบายใจ ไม่ใช่การบีบอัดตัวเองให้เล็กลง เพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกตัวใหญ่ขึ้น 4. ความอ่อนน้อมถ่อมตน คือการที่เรารู้จักการเคารพตัวเอง จนเข้าใจดีว่าจะเคารพคนอื่นอย่างเท่าเทียมได้อย่างไร 5. ความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอกริ่งเกรง ไม่ใช่การทำตัวเงียบเชียบ ไม่แสดงความคิดเห็น ไม่ใช่การทอดทิ้งความขัดแย้งและเอออตามคนอื่นไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ตัวเราเองก็ไม่เห็นด้วย 6. ความอ่อนน้อมถ่อมตนคือการรักษาขอบเขตของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นให้สมดุลเข้าไว้ 7. ความอ่อนน้อมถ่อมตนต้องมีให้ถูกคน 8. ความอ่อนน้อมถ่อมตนต้องเริ่มจากการที่ตัวเรารู้จักตัวเองอย่างเพียงพอ เราต้องรู้เท่าทันตัวเองก่อนว่าเรามีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไร โดยเฉพาะเมื่อต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น เพราะจะได้รู้ว่าเราควรทุ่มเทความมั่นใจให้กับเรื่องใด และนิ่งเงียบหรือเปิดรับฟังความคิดเห็นแบบใด และนี่แหละครับก็คือ 8 ข้อนะครับ ที่ร้านหนังสือ Attorney 285 ได้เล่าสู่กันฟังนะครับ